สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ของวันที่ สิบหก นะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนี่ก็คือ ฮานอยเวียดนามนะครับ เวียดนามเฉพาะกิจนะ จะออกทุกๆวันเวลาประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น.ก็คือ สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งนะ ก็จะออกทุกๆวันนี้ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ลุ้นลมเพื่อให้มีความสุขนะครับ ฝึกสมองนะครับ ฝึกฝึกคิดเลขฝึกอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้เล่นๆกันนะครับ สำหรับท่านที่จะนำไป ลงทุนไปใช้แบบอื่นๆก็ พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมันก็คือการได้เสีย มีได้มีเสียนะครับอืมสองอย่างนะ มีผิดหวังสมหวังนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูให้ดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาลง เลขให้สามตัวนะครับ เน้นที่สองตัวตัวกันตัวหนึ่ง พร้อมคู่เจาะคู่รูดนะครับ ก็นำไปใช้ อย่างพิจารณาให้ดีก่อนครับ ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ประมาณนี้ ดังเช่นวันนี้ก็มีเด่นนะครับ เด่นห้าหกเจ็ดนะ ห้าหกเจ็ดเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะครับ ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะ มีเครื่องปริ้นเครื่องอะไรมาจะทำให้ อีกแบบหนึ่งก็แล้วกัน การนำเสนอนะครับ ก็จะมีแบบใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ห้าหกเจ็ดเน้นที่หกกับเจ็ดนะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่าน อ่าเอาไปรูดไปวิ่งนะครับ อ่าไปรูดไปวิ่ง เน้นบนกันล่างนะครับ แล้วคราวนี้ หกอะไรบ้างเจ็ดอะไรบ้างอะไร หกเก้านะครับ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสามนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ไปกลับด้วยนะ สำหรับตัวกันคือห้านะถ้าห้ามาก็เหมือนกันนะครับ ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหก ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามครับประมาณนี้นะ อ่าเก็บไปพิจารณาดูให้ดีๆก่อนนะครับเลือกให้ดีๆนะ อารมณ์เสียหงุดหงิดทุนพร้อมอะไรหลายๆอย่างก็แต่ถ้าอารมณ์ยังไม่พร้อมก็อย่าลงทุนนะครับมันจะเสียนะประมาณนี้ ขอขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะได้รับชม ฮานอยวันละสี่คลิปนะครับอืมฮานอย เฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย vip นะครับเดี๋ยวจะมาลงให้ พร้อมหุ้นต่างๆนะครับประมาณนี้ วันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่นะสำหรับนักลงทุนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ